ที่การเปลี่ยนการ์ด wifi นะครับ เพื่อแก้ไขอาการ ส่ง AirDrop ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับผมที่นี่ MacUp Studio นะครับเราเป็นร้านซ่อม MacBook iMac iPhone iPad นะครับ ก็ซ่อมผลิตภัณฑ์ของ Apple ทุกอย่างนะครับ คลิปนี้ผมก็จะให้ดูวิธีการซ่อม iMac นะครับ อาการของเครื่องก็คือส่ง AirDrop ไม่ได้นะครับ ส่งได้เฉพาะบางเครื่อง อาการนี้วิเคราะห์ไม่ยากนะครับ ก็แค่เปลี่ยนการ์ด wifi นะครับ รุ่นนี้ถ้าเราจะซ่อมเครื่องนะครับ เราจะต้องแกะจอก่อนนะครับ การแกะจอก็ แนะนำว่าให้ช่างผู้ชำนาญแกะนะครับ จอ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ถ้าเสียหายตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ครับ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับ มีลูกค้าที่พยายามจะแกะเปลี่ยน เอส เอส ดี เองนะครับ แล้ว จอเสียนะครับ ตัวนี้คือการ์ด wifi นะครับ ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ โอเค เราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ หลังจากใส่การ์ด wifi แล้วก็ ต้องเทสก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองเปิดใช้งานดูนะครับ ครับผม AirDrop ตรงนี้นะครับ เห็นนะฮะ เห็นไหมครับว่าโอเคครับ มาแล้วครับ จับสัญญาณได้แล้ว เดี๋ยว ส่งอันนี้แล้วกันนะครับ ลองดู ส่งไปที่ เครื่องนี้ ได้ละ มาละ เสร็จแล้ว ครับไวมากครับ นี่ รูปก็มาเรียบร้อย ก็เหลือแค่ประกอบจอกลับเข้าไปนะครับ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ ตอนนี้ผมจึง ให้ภรรยาเป็นคนติดกาวให้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อมนะครับ ก็ติดต่อมาทาง inbox ได้เลย หลังจากติดกาวแล้วก็ใส่จอกลับเข้าไปครับ ต้องเก็บนะครับ หลังจากทำงานเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเมียก็จะบ่นครับ เมียเป็นคนเจ้าระเบียบมากครับ อะไรเลอะไม่ได้ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ให้ดูวิธีการเปลี่ยนการ์ด wifi นะครับ เพื่อแก้ไขอาการ ส่ง AirDrop ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาการเดียวกันกับ บางทีเชื่อมต่อ wifi ไม่ได้นะครับ แล้วก็บลูทูธไม่ได้ ก็จะเป็นการ์ดตัวเดียวกันนะครับ แต่จะยากตรงที่ต้องแกะจอแค่นั้นเองครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อม iMac นะครับ ทุกอาการนะครับ ก็สามารถ ถือเครื่องเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากจะส่งเครื่องมาซ่อม MacBook iMac iPad iPhone ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ เรารับซ่อมเครื่องทั่วประเทศนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ